อันนี้สามารถส่งใส่ซอง
ติดฝาหน้าซองพัสดุจดหมายได้
ได้เลยครับ
ซองได้เลยใช่ไหม
หมดเลยครับ
ได้
ใช่ครับ
ไปรษณีย์แห่งประเทศไทยรับรองเลย
ใช่ครับ
โอ้ยรับรองเลยครับใช่
ใช่ไหม
100% ครับ
100% ก็เป็น
นี่เราผลิตแค่เจ้าเดียว
อืม
เจ้าเดียว
ครับ
ไปรษณีย์ผลิตได้ แค่เจ้าเดียว
ใช่ครับ
ไม่สามารถที่จะให้
อืมอืมอืม
ไม่ได้ครับ
บริษัทอื่นผลิตได้
ส่วนใหญ่จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ใช่ไหมครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะ
แต่นี่เป็นเฮียจีวอน
ใช่ครับเนี่ยอย่างที่
นี่คือไปรษณีย์เฮียจีวอน หนึ่งเดียวใช่ไหม
หนึ่งเดียวครับ
สแตมป์ครับสแตมป์
สแตมป์หนึ่งเดียว
อ่า
ในประเทศไทย ได้รับอนุญาตจากไปรษณีย์
ครับ
สามารถติดซองจดหมายได้ ติดพัสดุได้ใช่ไหม
ติดได้ครับทุกประเภท
ใช่ครับ
ทุกประเภท
ส่งได้ทั่วโลกเลยครับ
ส่งได้ทั่วโลก สาธุสาธุ สวยมาก
อืม
จีวร
มาดูตัวเองมาดูตัวเอง
จีวรดูตัวเอง
มาดูตัวเอง
จีวรดูตัวเอง
อืม
เออ
จีวรจะอยู่
เจิมเรียบร้อยแล้วฮะ
ในสแตมป์ไปรษณีย์ เฮียจีวรจะอยู่ในสแตมป์ไปรษณีย์